ในที่สุดก็ได้เจอตัวเป็นๆแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอ CRF สามร้อย Rally มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคิดถึงรถสูงแบบนี้แน่นอน แต่ว่า CRF สามร้อย Rally เนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยผมเคยใช้ CRF Rally มาก่อน ก็เลยได้มีประสบการณ์หลายอย่างนะครับที่จะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังว่าสำหรับใครที่กำลังสนใจ CRF สามร้อย Rally อยู่เนี่ยอยากให้ฟังคลิปนี้นะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจ ว่าเราควรจะใช้รถรุ่นนี้หรือไม่ ซึ่งเรื่องราวของคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจสซี่พมซา Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านชาญยนต์สว่างแดนดินสาขาต้นโพนะครับ และผมก็อยู่กับ Honda CRF สามร้อย Rally ซึ่งผมไม่ได้เห็นในโชว์รูมมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะ น่าจะเกือบ สอง ปีได้แล้ว เพราะว่า CRF สามร้อย Rally นั้นขาดตลาดนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขาผลิตออกมาไม่เยอะด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ CRF สามร้อย ตัว L เนี่ย CRF สามร้อย Rally ผลิตออกมาน้อยกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละศูนย์เนี่ยก็จะเข้ามาไม่เยอะนะครับ หรือว่าเข้ามาแป๊บเดียวก็ออกไปนะครับ แล้ววันนี้ผมโชคดีมากๆนะครับที่ผมได้เจอตัวเป็นๆสักที ซึ่งรายละเอียดโดยรวมของตัวรถเนี่ยเขาอาจจะมีความคล้ายคลึงกับโฉมก่อนหน้านี้ แต่ว่าเรื่องของสีสันแล้วก็ลูกเล่นหลายๆอย่างเนี่ยในตัว สองพันยี่สิบห้า เนี่ยส่วนตัวผมนั้นผมชอบเลยนะ เพราะว่าถึงจะเป็นดีไซน์เดิมนะครับชุด fairing หลายอย่างก็ยังคล้ายเดิม แต่ว่าแค่เปลี่ยนสีสันใหม่เนี่ยมันทำให้ตัวรถมันดูดีขึ้นมาทันทีเลยนะครับแล้วก็อย่างที่พูดไปในต้นคลิปเนาะว่า CRF สามร้อย Rally เนี่ยมันอาจจะเหมาะหรือว่าไม่เหมาะกับบางคนหรือว่าบางกิจกรรม ซึ่งเพื่อให้เข้าใจภาพนะครับเพื่อให้นึกภาพออกเนาะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดของตัวรถกันก่อนนะครับเราจะได้นึกภาพออกเนาะอย่างแรกเรามาดูเรื่องของดีไซน์ของตัวรถกันก่อนนะครับอย่างที่เรารู้กันเนาะว่า CRF สามร้อย Rally เนี่ยเหมือนชื่อเลยนะครับการออกแบบของทาง Honda เนี่ยเขาต้องการจะให้ CRF รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่สามารถขับขี่ touring ได้นะครับหรือว่าเป็นแบบ Rally นั่นเอง ก็คือ Honda เนี่ยเขาจะมีรายการแข่งขันรายการหนึ่งที่เราน่าจะทราบกันอยู่เนาะก็คือรายการ Rally Dakar ซึ่งทาง Honda ก็ได้ส่ง CRF ลงในรายการนี้ด้วย แต่ว่าเป็น CRF สี่ร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็เป็นดีไซน์เฉพาะของเขานะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับรุ่นที่ใช้ในการแข่งขัน แต่เพื่อเอาใจสาวกสาย Honda นะครับทาง Honda ก็เลยได้ทำตัว Rally ออกมาจำหน่ายในท้องตลาด แล้วก็ได้มีการปรับเปลี่ยนสีสัน รูปลักษณ์รูปทรง รูปโฉมหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ จุดให้มันเหมาะกับการขี่บนถนนมากขึ้น แต่ก็ยังมีพื้นฐานหลาย ๆ อย่างที่ยังคงเป็น CRF ที่จำหน่ายในบ้านเราก่อนหน้านี้อยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องอะไหล่ทดแทนเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ชิ้นส่วนหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่อยู่ใน CRF สามร้อย Rally เนี่ยสามารถใช้ร่วมกันกับ CRF สามร้อย L หรือว่ารถเล็กทั่วไปได้เลยนะครับ ยกเว้นเรื่องแรกก็คือเรื่องของไฟหน้านะครับ ที่ใน CRF สามร้อย Rally เนี่ยเขาก็จะมีไฟหน้าเฉพาะของเขานะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาเองก็คือเป็นไฟหน้า LED แบบ สอง ดวง แต่ว่าดวงซ้ายกับดวงขวาเนี่ยจะไม่เท่ากัน ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นดีไซน์แบบตาเหล่ๆนะครับ แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงเนี่ยใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยเมื่อก่อนตอนที่ผมใช้ CRF Rally อยู่เนี่ยไฟตาดวงนี้เนี่ยสามารถขี่เดินทางไกลในเวลากลางคืนได้ดีนะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็น แอล อี ดี นะครับติดอยู่ที่ข้างไฟหน้านะฮะแล้วก็ดีไซน์ตะแกรงเหล็กข้างล่างตรงนี้ยังมีมาให้เหมือนเดิมด้านหน้ายังคงใส่ชิวตัดลมเพื่อช่วยลดแรงปะทะเวลาเราเดินทางไกลมาให้เหมือนเดิมแล้วก็ตัวชิวเนี่ยยังเป็นดีไซน์เดิมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเอาไปเดินทางไกลจริงๆเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ซื้อชิวเล็กๆนะครับที่ช่วยในการตัดลมตรงนี้เนี่ยเข้ามาหนีบกับชุดชิวหน้าเพิ่มเติมซึ่งมันจะช่วยให้ลมที่ผ่านชิวเนี่ยขยับขึ้นไปผ่านหมวกเราไปเลยนะครับซึ่งชิวเล็กๆประมาณคืบหนึ่งนะครับที่พวกช้อปปิ้งออนไลน์มีขายเนี่ยสามารถซื้อมาใส่ได้เลยนะครับจะช่วยได้ดีมากๆส่วนชุด fairing ต่างๆนั้นอย่างบังโคลนเนี่ย เขาก็ยังคงเป็นบังโคลนสไตล์เดิมนะครับก็คือตัวเนื้อสีเนี่ยที่เป็นสีแดงเนี่ยนี่ก็คือสีของตัวเนื้อวัสดุที่เป็นบังโคลนเลยนะครับก็คือพวกรถวิบากเนี่ยเขาจะใช้วิธีนี้กันนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสสูงที่จะไปเจอกิ่งไม้เจอการขีดข่วนซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้ตัวบังโคลนหรือว่าตัวชุด fairing ด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยมันสามารถบิดตัวได้นะครับไม่หักไม่งอง่ายนะฮะทั้งบังโคลนด้านหน้า ชุด fairing ด้านข้างนะครับยาวไปจนถึงใต้ท้องรถเลยนะครับแล้วก็เรื่องของสีสันนั้นสีใหม่เนี่ยถูกใจมากๆเลยนะครับคือเขาจะใช้สีขาวแล้วก็สีน้ำเงินตัดกันกับสีฟ้าเข้ามานะครับโดยเฉพาะสีขาวเนี่ยพอมีสีขาวที่ตัวอัดกันแกนโช้คด้านหน้ามีสีขาวที่ตัวกระเป๋าข้างซ้ายขวาแล้วก็มีสติกเกอร์สีขาวที่ตรงเนี้ยตัวคำว่าแรลลี่แล้วก็ ซี ไอ เอฟ ตรงนี้เนี่ยมันทำให้รถมันดูมีมิติมากขึ้นนะครับดูสวยงามมากขึ้นส่วนชุด fairing ด้านข้างตรงนี้เขาก็จะทำ ตีโป่งออกมาซ้ายขวานะครับถ้าเกิดเราดูจากทางด้านหน้าเนี่ยจะเห็นชัดเจนเนาะเพื่อช่วยลดลมปะทะกับคนขับขี่นะครับเวลาเราขี่เดินทางไกลก็จะเมื่อยน้อยลง แล้วก็รวมถึงตรงนี้นะครับชุด fairing ตรงนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการ์ดกันท้องเครื่องซึ่งใน ซี ไอ เอฟ สามร้อย Rally เนี่ยเขาจะมีชุด fairing ตรงนี้เนี่ยคุมตั้งแต่ด้านหน้าแถวคอท่อไอเสียเนี่ยยาวคุมลงมาจนถึงด้านล่างนะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นการ์ดกันแคร้งเครื่องได้อย่างดีนะครับถ้าเกิดเราซื้อ ซี ไอ เอฟ สามร้อย Rally ไปก็แทบไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับแต่โดยปกติแล้วความสูงพื้นของเขาเนี่ยมีความสูงมากนะครับก็คือ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับคือปกติก็แทบจะไม่ค่อยมีอะไรมาโดนใต้ท้องอยู่แล้วนะครับยกเว้นถ้าเกิดเราเอาไปลุยในป่านะฮะลุยทางที่มันแย่จริงๆทางที่มันไม่เหมือนเป็นทางนะพวกทางที่เป็นก้อนหินใหญ่ๆอาจจะมีชนก้อนหินได้นะครับก็จะมีโอกาสเจอได้บ้างนะครับชุด fairing ด้านข้างตรงนี้เนี่ยเขาก็จะทำเป็นสีด้านนะครับซึ่งมันสวยนะครับมันเข้ากับยุคสมัยใหม่เนาะแล้วก็คุมปิดหมดเลยนะตั้งแต่ใต้ถังน้ำมันนะครับคุมยาวลงมาจนถึง ชุด fairing ด้านล่างที่ทำหน้าที่เป็นการ์ดกันแข้งเครื่องนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีการ์ดกันแข้งเครื่องมาให้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้งานไปเนี่ยเท้าเราก็จะมาโดนฝาครอบตรงนี้นะครับทำให้เป็นรอยเขาก็เลยมีการ์ดเล็กๆตรงนี้มาให้ แต่ว่ายังขาดอย่างหนึ่งนะครับก็คือชุดการ์ดกันโคลงรถตรงนี้เพราะว่าตัวโครงรถของ ซี ไอ เอฟ Rally เนี่ยมันเป็นสีดำถ้าเกิดเราใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยตรงนี้เนี่ยขาเราหรือว่าเท้าเราจะมาโดนแล้วก็จะทำให้สีดำเนี่ยมันลอกออกนะครับซึ่งในช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยเขาก็จะมีชุดการ์ดปิดตัวโครงรถตัวนี้ก็ไปซื้อตรงนี้เพิ่มนะครับส่วนกระเป๋าข้างซ้ายขวาเขาใช้เป็นสีขาวเนาะ ซึ่งมันก็ดูเท่ดูเก๋ไก๋ดีนะครับ ชุดแฟริ่งด้านท้ายเป็นสีแดงนะครับ ตัวบังโคลนยาวๆนี่เนาะ แต่ว่าไฟท้ายเนี่ยยังเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดาอยู่นะครับ แต่ว่าก็ให้ความสว่างดีนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็กระเป๋าฝั่งซ้ายก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็แปะสติกเกอร์สีเทาดำนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือกล่องเครื่องมือนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครไปเพิ่มเบอร์ยางเนี่ย เวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะไปถูกับกล่องตัวนี้นะครับ หลายคนก็จะถอดกล่องตัวนี้ออก แต่ว่าถ้าเกิดใช้ยางเบอร์เดิมเนี่ย เบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยไม่มีปัญหานะครับ จะไม่โดนทั้งกล่องไม่โดนทั้งท่ออย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ มีขนาด สิบสองจุดแปด ลิตร ก็คือมีขนาดใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตัวเบาะรถนั้นก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ซึ่งก็แปลกตาดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปกติ ซี ไอ เอฟ เนี่ยเขาจะทำเบาะสีแดงใช่ไหม แต่ว่าในคันนี้เขาเลือกใช้สีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วก็คือความสูงเบาะเนาะ ใน ซี ไอ เอฟ สามร้อย Rally เนี่ยอาจจะมีความสูงเบาะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ก็คือ แปดสิบเก้า เซนติเมตร จริงๆก็ถือว่าสูงมากเลยแหละ น่าจะสูงที่สุดในบรรดารถที่ทาง Honda ทำตลาดอยู่ตอนนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราตั้งรถขึ้นนะครับ ตัวรถเนี่ยมันก็จะยุบลงมาบ้าง แต่ว่าอย่างตัวผมเนี่ยมีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเนี่ยก็ยังเท้าทั้งสองข้างเลย ถึงตัวเบาะเขาจะมีการปาดเว้าตรงหัวเบาะบ้าง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นรถที่สูงนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยก็เหย่งเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น ซี ไอ เอฟ สามร้อย ตัว L เนี่ยก็จะมีความสูงที่ต่ำลงมากว่าค่อนข้างมากเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบใช้งานง่ายๆเนี่ย ซี ไอ เอฟ สามร้อย ตัว L นะ ตัวเตี้ยนะ มันก็จะขับขี่ขึ้นลงได้ง่ายกว่า แต่ว่ามันก็มีเหตุผลนะครับว่าทำไมทาง Honda ถึงทำดีไซน์ ซี ไอ เอฟ สามร้อย Rally สูงขนาดนี้ ก็เป็นเพราะว่าลักษณะของตัวรถเนี่ยมันเป็นรถสไตล์ Rally เนาะ หรือว่าสไตล์ Touring Adventure เพราะฉะนั้นเขาเลยจำเป็นต้องทำตัวท้องรถเนี่ยให้มันสูงไว้ก่อนนะครับ ซึ่งผลที่ตามมาก็เลยทำให้ตัวเบาะรถสูงไปด้วย แต่ว่าส่วนตัวผมนะ ผมกลับชอบแบบนี้นะ ชอบแบบสูงๆโยงๆแบบนี้ เพราะว่าลักษณะตัวรถเนี่ยมันควรจะสูงๆแบบนี้แหละ มันถึงจะดูดีนะ แต่ว่าเราก็สามารถไปปรับเปลี่ยนให้มันเตี้ยมันต่ำลงได้นะครับ ซึ่งคนที่อยู่ในกลุ่ม ซี ไอ เอฟ Rally เนี่ย หลายคนก็ไปเปลี่ยนโช้คอัพหลังไปทำโช้คหน้าให้ต่ำลง ซึ่งก็ทำได้นะครับ หลายคนก็ทำกันอยู่ แต่ว่าส่วนตัวผมนะ ผมว่าขี่เดิมๆแบบนี้ดีกว่านะครับ เราปรับตัวเราเข้ากับรถดีกว่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูที่ระบบช่วงล่างเนี่ย ผมว่าของเดิมแบบนี้มาลงตัวแล้วนะครับ อย่างโช้คอัพด้านหน้าเนี่ยเขาก็ให้เป็นโช้คอัพหัวกลับ upside down ของโชว่าที่เป็นขนาดแกนโช้คมากถึง สี่สิบสามมิลลิเมตรมาให้นะครับ แล้วก็ระยะยุบเนี่ยมีมาให้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปปรับแต่งพวกระยะยุบของโช้คอัพด้านหน้าเนี่ยมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของการยุบยืดมันเปลี่ยนมันเพี้ยนไปนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นรถวิบาก วงล้อด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะให้ขนาดมาถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นยางแบบมียางในนะฮะเป็นยาง ไอ อาร์ ซี ไซส์ยาง แปดสิบทับร้อยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมาตรฐานของรถวิบากทั่วไป แล้วก็ยางนะครับ ยางที่ทาง Honda เลือกใช้กับ CRF สามร้อย Rally คันนี้เป็นยางแบบ Off Terrain นะครับ ก็คือขี่ลุยทางดินได้ดี แล้วก็สามารถขี่บนทางดำได้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเอาไปลุยจริงจังเนี่ยแน่นอนนะครับ ดอกยางเท่านี้เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ อาจจะต้องมีการไปเปลี่ยนดอกยางที่ลึกขึ้น แต่ว่ายางชุดนี้เนี่ยมันเกาะถนนดีมากในทางดำนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะย้อนแย้ง แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ เห็นดอกเยอะๆแบบนี้ แต่ว่าเกาะถนนได้หนึบนะครับ แต่ว่าไม่ถึงขั้นกับว่าเข้าโค้งได้แบบแบนโค้งอะไรได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นวงล้อหน้าขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วเนี่ย จังหวะการเข้าโค้งของเรา มันก็จะเป็นสไตล์รถวิบากนะครับ มันจะไม่เหมือนพวกรถ naked เหมือนรถสปอร์ตนะครับ หรือว่าพวก ซี แอล อ่ะ คันถัดไปเนี่ย CRF สามร้อย Rally จะมีความแตกต่างอยู่นะครับ อาจจะเหมาะกับทางดินมากกว่า แต่ถึงอย่างนั้นทาง Honda เขาก็ใส่จานดิสเบรกด้านหน้าเนี่ยไซส์ สองร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตรมาให้เลยนะครับ ก็คือมีขนาดที่ใหญ่กว่า CRF สามร้อย แอล ชัดเจนนะครับ แต่ว่าปั๊มเบรกยังใช้ชุดเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นนิชชินสองสูบตัวเล็กนะครับ แล้วก็ใน CRF สามร้อย Rally ตัวใหม่เนี่ย เขาจะมีเซ็นเซอร์ เอ บี เอส มาให้นะครับ เพราะว่า รถที่ต้องจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปเนี่ย ที่มีขนาดมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี จะต้องมีการใส่ระบบ เอ บี เอส เข้ามา ซึ่งทาง Honda เขาก็ใส่เข้ามาให้กับ CRF สามร้อย Rally เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันก็จะตอบโจทย์กับคนที่ใช้งานท่องเที่ยวนะครับ ขี่ทางดินบ้างทางดำบ้าง ถ้าเกิดมี เอ บี เอส เข้ามา มันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกได้ดีมากขึ้น แต่ว่าเนื่องจากรถเนี่ยมันเป็นสไตล์ลุยใช่ไหม ระบบ เอ บี เอส เวลาเอาไปใช้ในทางดินทางลุยเนี่ย มันจะเป็นปัญหากับคนขับขี่ เพราะฉะนั้นทาง Honda เขาก็เลยได้มีการใส่ on off เอ บี เอส ตรงนี้นะครับมาให้ด้วย ถ้าเกิดวิ่งทางดำก็กด on แต่ว่าถ้าเกิดวิ่งทางลูกรังวิ่งทางดินก็กด off ไว้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ย on off เอ บี เอส เนี่ยก็จะมีมาให้ทั้ง CRF สามร้อย Rally แล้วก็ CRF สามร้อย แอล ส่วนระบบช่วงล่างด้านหลังนั้น ก็ยังเป็นโช้คอัพแบบ monoshock เหมือนเดิมนะครับ สามารถปรับสปริง preload ได้ แล้วก็มีตัวกระเดื่องนะครับ ทดแรงมาให้ ซึ่งระยะยุบด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมชอบโช้คอัพเดิมนะครับ โช้คอัพหลังเดิม เพราะว่าตอนที่ผมใช้ CRF คันเก่าเนี่ย ผมก็เอาไปทำนู่นนี่นั่น แต่ว่าสุดท้ายมาใช้ของเดิมมันนุ่มนวลที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีน้ำหนักมากกว่านี้ หรือว่าต้องซ้อนสอง หรือว่าต้องแบกของเนี่ย อาจจะต้องไปทำโช้คอัพหลังเพิ่มนะครับ เพื่อรองรับกับน้ำหนักที่มากขึ้นเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีน้ำหนักสัก หกสิบ หกสิบห้า เข้าผมเนี่ย ผมว่าของเดิมเนี่ยพอดีนะครับ เพียงพอนะครับ ส่วนวงล้อด้านหลังเนี่ยก็ตามสไตล์รถวิบากเนาะ ก็คือเป็นขนาด สิบแปด นิ้ว แล้วก็ยางหลังเป็นไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับแปดสิบ ขอบ สิบแปด แล้วก็จานดิสเบรกด้านหลังเป็นไซส์ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ปั๊มหลังเป็นปั๊มนิชชินหนึ่ง pot แล้วก็มีเซ็นเซอร์ เอ บี เอส มาให้นะครับ แล้วก็สวิงอาร์มนะครับ ใน CRF สามร้อย Rally เนี่ยเขาจะทำเป็นสีดำนะครับ เป็น powder coat นะฮะ เป็นสีที่ยึดติดทางพันธเคมี ซึ่งมันจะแตกลอกยากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเจอหินเจออะไรแข็งๆ ทิ่มแทงเข้าไปก็เข้าถึงเนื้อโลหะด้านในได้เหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งเรื่องท่อไอเสียนะครับ เนื่องจากตัวรถเนี่ยมันเป็น CRF เนาะ เพราะฉะนั้นท่อเขาก็เลยจะเป็นท่อยกสูงแบบนี้นะฮะ แต่ว่าเขาก็จะมีการกันความร้อนถึงสองชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราโดนแค่ด้านบนตรงนี้เนี่ยไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดโดนด้านข้างตรงนี้เนี่ย โดยเฉพาะรถที่ขับขี่ออกตัวไป สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยร้อนนะครับด้านข้างตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นปลายตรงนี้ หรือว่าตรงด้านข้างตรงนี้ หรือว่ากระเป๋าข้างเนี่ยจะไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ว่าที่เรารู้สึกได้จริงๆก็คือบริเวณนี้นะครับ ที่ความร้อนมันจะเข้ามา คือมันไม่ใช่แค่คอท่อนะฮะ แต่ว่ามันจะมีหม้อน้ำที่อยู่ด้านข้างนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นโฉมแรกเนี่ยหม้อน้ำเขาจะอยู่ทางด้านซ้าย แต่ว่าโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขาจะย้ายไปที่ด้านขวานะครับ นี่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราขับรถไปเนี่ยมันจะอุ่นออกมาตรงนี้นะครับ เราจะรับรู้ได้ชัดเจน ก็คือถ้อยเสียเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย เมื่อเปรียบเทียบกับความอุ่นของหม้อน้ำที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวกันสักพักหนึ่งนะครับ ซึ่งแรกๆเนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกัน เอ๊ะทำไมมันถึงอุ่นมันถึงร้อนขนาดนี้ แต่พอขี่ไปสักพักก็อ๋อเข้าใจนะครับว่ารถมันเป็นแบบนี้แหละ สไตล์ของรถมันเป็นอย่างนี้ ส่วนตัวพักเท้านะข้ามไปเลยเมื่อกี้ พักเท้าใน ซี อาร์ เอฟ สามร้อย Rally ใหม่เนี่ยเขาจะมี ยางหุ้มข้างบนตรงนี้เพิ่มมาให้นะครับ ก็คือในรุ่นที่ผมใช้เนี่ยโฉมแรกเนี่ยจะไม่มีนะครับ จะเป็นเหล็กฟันเลื่อยแหลมๆ ซึ่งข้อดีก็คือมันเกาะรองเท้าเราได้ดี ถึงรองเท้าเราจะติดโคลนติดอะไรมันก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันกินพื้นรองเท้าเรานะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเราใส่รองเท้าแบบ พวกรองเท้าสปอร์ตนะครับ รองเท้ากีฬาเนี่ยมีปัญหานะครับ แต่ว่าโฉมใหม่เนี่ย Honda เขาก็ใส่ตัวยางเนี่ยเพิ่มมาให้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ชอบเราก็สามารถถอดออกได้นะครับ ส่วนตัวพักเท้าก็สามารถพับงอได้ แป้นเบรกเป็นแบบฟันเลื่อยนะครับ ส่วนปั๊มเบรกก็เป็นปั๊มนิชชิน แล้วก็ในโฉมใหม่เนี่ยเขาจะเอากระปุกน้ำมันเบรกลงมาไว้ที่ตัวปั๊มนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโฉมแรกตัวที่ผมใช้เนี่ยกระปุกน้ำมันเบรกเขาจะยึดไว้ข้างบน ซึ่งแบบนี้ก็กระทัดรัดดีนะครับ แล้วก็แข็งแรงด้วย แล้วก็ พักเท้าทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ เป็นเหล็กฟันเลื่อย มียางหุ้มด้านบน แล้วก็ตัวคันเกียร์เนี่ยก็จะสามารถพับงอได้นะฮะ แล้วก็ขาตั้งนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ตัดการทำงานของเครื่องยนต์ ถ้าเกิดเราใส่เกียร์อยู่เนี่ยเราจะสตาร์ทรถไม่ได้ ยกเว้นถ้าเกิดเรากำคลัตช์นะครับ ถ้าเกิดกำคลัตช์สตาร์ทก็จะสตาร์ทได้ ส่วนชุดแฮนด์ด้านบนเนี่ยยังคงใช้ชุดเดิมนะครับ ก็คือเป็นแฮนด์บาร์กว้างนะครับ กว้างเลยนะฮะ แต่ว่าในโฉม สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขาจะมีการเพิ่มตุ้มปลายแฮนด์มาให้นะครับ ก็จะช่วยลดการสั่นสะเทือนได้อย่างดีนะครับ แล้วก็มีการ์ดกันมือมาให้เหมือนเดิมนะฮะ ส่วนตัวคลัตช์มือเนี่ยเขาก็จะทำร่องนะครับ ถ้าเกิดรถล้มเนี่ยตัวตุ้มตรงปลายเนี่ยมันจะหักก่อนนะครับ ก้านตัวนี้ยังอยู่นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เรายังสามารถใช้งานต่อได้ ส่วนประกับทางด้านซ้ายมือนั้นก็จะมีไฟสูงไฟต่ำ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ด้านล่าง แล้วก็ปุ่มแตรที่อยู่ตรงกลางตามสไตล์ของ Honda แล้วก็ประกับทางด้านขวามือนั้นก็จะมี Start Stop Engine ที่เป็นสีแดงๆ ปุ่มไฟฉุกเฉินที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็ปุ่ม Start มือที่อยู่ด้านล่าง ส่วนตัวปลอกแฮนด์เนี่ยก็จะเป็นปลอกแฮนด์สไตล์ ซี อาร์ เอฟ นะครับ ซึ่งปลอกแฮนด์ชุดนี้ก็จะมีอยู่ในทั้ง ซี อาร์ เอฟ Rally ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล แล้วก็ ซี แอล สามร้อย นะครับ ส่วนกระจกนั้นก็ได้มีการปรับปรุงใหม่นะครับ ทำก้านกระจกให้มีความใหญ่มากขึ้น แล้วก็ดีไซน์ของกระจกนั้นก็จะเป็นแบบห้าเหลี่ยมนะฮะ ดีไซน์สวยโฉบเฉี่ยว แล้วก็บานกระจกนั้นตรงปลายเนี่ยเขาจะทำโค้งออกไปแบบนี้เล็กน้อยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถมองรถคันหลัง หรือว่ามองด้านหลังได้สะดวกได้ง่ายมากขึ้น ส่วนกุญแจ ยังคงเป็นกุญแจเสียบเหมือนเดิมนะครับ เป็นกุญแจเสียบธรรมดาเหมือนกันกับ CRF สามร้อย Rally โฉมแรก ซึ่งกุญแจชุดนี้เราก็จะใช้ในการเปิดสวิตช์กุญแจล็อกคอรถ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะเติมน้ำมันเราก็ต้องมาเสียบตรงนี้นะครับ ซึ่งฝาถังน้ำมันเนี่ยมันจะยึดติดกับตัวถังนะครับ เราแค่เปิดแล้วก็พับขึ้นแบบนี้เฉยๆ แล้วก็กุญแจชุดนี้ก็สามารถใช้เปิดกล่องเครื่องมือนะครับ ที่อยู่กระเป๋าด้านข้างด้านซ้ายเนี่ยได้ด้วย นี่ด้านในก็จะสามารถใส่เครื่องมือนะครับ ใส่พวกเอกสารคู่มือรถอะไรพวกนี้ได้เล็กน้อยนะฮะ ส่วน หน้าจอเรือนไมล์นั้นในโฉมใหม่เนี่ยผมชอบมากก็คือเขาบอกทุกสิ่งอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องความเร็ว อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง trip A trip B ไฟบอกเกียร์ หรือแม้แต่ shift light อะไรพวกนี้ก็มีมาให้นะครับ ก็คือหน้าจอเนี่ยให้รายละเอียดเยอะมากนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็น CRF สามร้อย Rally เนี่ยเขาก็จะมีบาร์จับยึดอุปกรณ์เพิ่มเติมที่ด้านบนเรือนไมล์มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งจุดนี้ดีมากๆนะครับ ตอนที่ผมใช้ CRF Rally อยู่เนี่ย ผมก็เอาไว้แปะมือถือนะครับ เอาไว้ดู จี พี เอส นะครับ เวลาเราไปสถานที่ที่เราไม่เคยไปเนาะ ซึ่งมันจะทำให้เราไม่ต้องก้มมองต่ำนะครับ เพราะว่าระดับของมือถือของเราเนี่ย มันจะอยู่ในระดับสายตากับถนนพอดี แล้วก็เหลืออะไรอีกล่ะ สเปคเครื่องยนต์เนาะ เครื่องยนต์ของ CRF สามร้อย Rally เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นพื้นฐานเดียวกันกับ cbr สามร้อย นะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์แบบ หนึ่ง สูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ฝาสูบเป็นแบบ Double Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ซี ซี จริงอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก ซี ซี ลูกสูบนะครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร แล้วก็ระยะชัก หกสิบสาม มิลลิเมตร สามารถให้แรงม้าสูงสุดได้มากถึง ยี่สิบเจ็ด แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบ แล้วก็สามารถให้แรงบิดสูงสุดมากถึง ยี่สิบหกจุดหก นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบ ส่วนระบบส่งกำลังนั้นเป็นแบบคลัตช์มือ หก สปีด มี Assist Slipper Clutch มาให้ด้วย แต่ว่าถึงจะเป็นพื้นฐานเดียวกันกับ cbr สามร้อย ก็จริง แต่ว่าอัตราทดไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใน CRF สามร้อย Rally เนี่ยรอบในการทำงานในความเร็วเท่ากันจะสูงกว่านะครับ ซึ่งตอนที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยความเร็วที่เหมาะสมในการเดินทางจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงร้อย นะครับ หรือว่าจะวิ่ง ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ แต่ว่ามันอาจจะสั่นหน่อย แล้วก็ด้วยความที่ CRF Rally เนี่ยเขาใช้รูปแบบตัวโครงรถหรือว่าระบบช่วงล่างที่เป็นพื้นฐานที่มาจากรถวิบาก เพราะฉะนั้นด้านหน้าเนี่ยพวกองศาคอมันก็จะตั้งฉากมากกว่า cbr สามร้อย ความสูงมากกว่า cbr สามร้อย ระบบช่วงล่างวงล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้ว หลัง สิบแปด นิ้ว แบบล้อซี่ลวดที่มียางในแล้วก็ยางแบบ off terrain หรือว่ายางกึ่งทางดินกึ่งทางดำแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราวิ่งที่ความเร็วเกิน ร้อยสิบ ขึ้นไปเนี่ยรถมันจะมีอาการหน้าไวท้ายส่ายนะครับซึ่งมันเป็นปกติของรถทรงนี้นะเพราะฉะนั้นความเร็วที่เหมาะสมในการเดินทางนะ ส่วนตัวผมตอนที่ผมใช้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยหนึ่งนะครับร้อยหนึ่งกำลังดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่า CRF สามร้อย Rally เนี่ยเหมาะที่จะเอาไปใช้ขับขี่ท่องเที่ยวเดินทางไกลไหม จริง ๆ มันเหมาะมากนะด้วยคอนเซปต์ของตัวรถ แต่พอเอามาใช้งานจริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะเจอปัญหาอยู่ สอง เรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องแรกก็คือเบาะรถนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ CRF สามร้อย Rally เนี่ยเขามีพื้นฐานในการกับรถวิบาก เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย ความกว้างของเบาะรถช่วงนี้มันแคบนะครับถ้าเกิดเราเอาไปขี่เดินทางไกลนานๆเนี่ยมันจะปวดตูดมากๆนะครับวิ่งแค่ประมาณสักร้อยหรือร้อยห้าสิบกิโลก็เริ่มตูดชาแล้วนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขามีพื้นฐานเดียวกันกับรถวิบากมาก่อนเนี่ยเราจะขี่ด้วยความเร็วสูงมันก็อันตรายนะครับมันจะหน้าเบาหน้าร่อนแบบนี้เลยนะถ้าเกิดวิ่งร้อยยี่ ร้อยสามสิบเนี่ยเราจะรู้สึกเลยนะครับว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะใช้ในการเดินทางไกลเนี่ยขี่ได้นะครับแต่อาจจะต้องเข้าใจในจุดนี้เนาะว่าเบาะมันอาจจะสั่นมากหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะขับเร็วมากๆไม่ค่อยได้นะครับยกเว้นถ้าเกิดเราจะไปใส่พวกชุดล้อ motard นะครับซึ่งผมเองตอนผมใช้ ซี อาร์ เอฟ Rally อยู่เนี่ยผมก็เคยใส่ล้อ motard มาก่อนซึ่งมันก็ช่วยได้ดีนะครับลดอาการหน้าส่ายได้เยอะแต่ว่าความสามารถในการขี่ทางดินเนี่ยมันจะลดลงความสามารถในการลุยมันก็จะน้อยลงนะฮะคือน้อยลงมากนะครับซึ่งสุดท้ายตัวผมเองก็ต้องเปลี่ยนไปใส่ล้อหนามเหมือนเดิมนะครับล้อหน้ายี่สิบเอ็ดหลังสิบแปดเหมือนเดิมซึ่งนี่ก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งของ ซี อาร์ เอฟ 300 Rally เนาะส่วนปัญหาอีกเรื่องนึงที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะกังวลกันก็คือเรื่องของความสูงเบาะนะฮะ คือไม่โกหกนะครับว่า ซี อาร์ เอฟ 300 Rally เนี่ยเบาะมันสูงจริงๆนะครับเรื่องนี้ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันแต่ว่าด้วยความที่ตัวรถเนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากรถวิบากมาก่อนน้ำหนักตัวรถเนี่ยมันก็ไม่เยอะนะครับซึ่งจริงอยู่ว่ามันสูงนะครับแต่ว่าเรื่องของการปรับตัวเราเนี่ยถ้าเกิดเราใช้งานเข้าไปสักพักหนึ่งนะครับเราเริ่มจับจุดได้ว่าถ้าเกิดเราจะวางขาในลักษณะไหนเราจะต้องเอียงก้นไปทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาหรือว่าต้องลงเท้ายังไงซึ่งเรื่องนี้จริงๆทาง Honda เขามีคอร์สเรียนนะครับมีคอร์สเรียนพวกรถบิ๊กไบค์นะฮะถ้าเกิดใครไปเรียนได้เนี่ยผมแนะนำเลยนะมันจะช่วยให้เราสามารถควบคุมรถที่มีความสูงเยอะหรือว่ามีน้ำหนักเยอะได้ดีมากๆนะครับเราจะรู้ balance ของตัวรถเนาะถึงรถมันจะสูงมันจะหนักแต่เราจะสามารถควบคุมรถได้นะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับไม่ปฏิเสธว่าถ้าเกิดเรามีสัดส่วนกับความสูงของตัวรถมันห่างกันมากเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาแน่นอนเนาะคือสรุปง่ายๆว่ารถ ซี อาร์ เอฟ 300 Rally เนี่ยอาจจะต้องเป็นคนที่มีทักษะการขับขี่นิดนึงเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครคาดหวังว่าจะเอารถคันนี้ไปเดินทางไกลเนี่ยอาจจะต้องเตรียมใจเรื่องของการทำเบาะท้ายหรือการปรับตัวนะครับรวมถึงใครที่ชอบใช้ความเร็วสูงเนี่ยแต่ว่าก็อยากจะให้มันมีเสถียรภาพในการขับขี่ที่ดีอยู่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเนี่ยก็เป็นข้อจำกัดของ ซี อาร์ เอฟ 300 Rally นะฮะแต่ผมเชื่อว่าสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยน่าจะมีความชื่นชอบอยู่แล้วเนาะรวมถึงส่วนตัวผมนะถึงผมจะขาย ซี อาร์ เอฟ ตัวเก่าออกไปแล้วแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ Big Scooter ก็จริงแต่ในบางจังหวะเนี่ยผมเองผมก็ยังคิดถึงเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยช่วงที่เป็นหน้าฝนเนี่ยน้ำท่วมขังกันใช่ไหมถ้าเกิดเราใช้พวกสกูตเตอร์เนี่ยเราเจอน้ำท่วมผิวถนนนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็เริ่มมีความระแวงนะครับกลัวน้ำจะเข้าเครื่องกลัวน้ำจะเข้าแข้งเครื่องแต่ถ้าเกิดเป็นรถแบบนี้เนี่ย ซี อาร์ เอฟ Rally เนี่ยความกังวลพวกนั้นมันจะไม่มีนะครับมันจะหายไปหมดเลยนะฮะหรือแม้แต่ขี่ในเมืองก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดเจอ ถนนที่แบบที่เขาเพิ่งซ่อมที่เขากำลังเริ่มก่อสร้างเนี่ยรถพวกนี้เนี่ย ซี อาร์ เอฟ เนี่ยมันจะตอบโจทย์มากๆนะครับผมเองเนี่ยก็แอบคิดถึงในหลายๆครั้งอยู่เหมือนกันนะฮะจนมาเจอคันนี้นะฮะมาเจอ ซี อาร์ เอฟ 300 Rally คันนี้ก็ทำให้คิดถึงอดีตนะครับคิดถึงวันวานซึ่งถ้าเกิดใครสนใจ ซี อาร์ เอฟ 300 Rally คันนี้ก็สามารถโทรศัพท์มาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมจากทางฝ่ายขายของชาญยนต์สว่างแดนดินสาขาต้นโพตามเบอร์โทรด้านหน้านี้ได้เลยนะฮะ